สวัสดีค่ะ หมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะ วันนี้เป็นเรื่อง เห็นแน่ นีน่าและไมโลกับการผจญภัยตามใจฉัน เด็กๆมีกันยังคะ เล่มนี้ก็ สวยมากเลยนะ เป็นปกแข็งด้วยอะ ค่ะ ของนันมีบุ๊คคิตตี้นะคะ ราคา สองร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ว่าเล่มนี้มีความพิเศษนะ ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่า อันเนี้ยเขาจะเขียนการผจญภัยสุดอัศจรรย์ที่คุณเป็นผู้เลือกและสร้างเรื่องราวใหม่ๆทุกครั้งที่อ่าน ค่ะ ถามว่ามันพิเศษยังไง ก็เดี๋ยวไปดูในเล่ม อันนี้นะคะ เรื่องและภาพโดยมารีแอนเน่ดูบักนะคะ แล้วก็แปลโดยรตีลดาประพันธ์การ มารีแอนเน่นี่ก็เขียนหลายเรื่องแล้วนะ หมอโอก็อ่านมาหลายเรื่อง อ่านให้ลูกฟังนะคะ แล้วก็ชอบผลงานของเขานะ น่ารักดีค่ะ นี่ก็เป็นคนนี้เขาชื่อ นีน่า แล้วก็อันเนี้ยไมโลเป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็วันหนึ่งก็ไปตกปลานะคะ ปรากฏว่านั่งตกปลาอยู่ดีๆ ก็ไมโลก็โดนลมพัดปลิวไปเฉยเลยค่ะ นีน่าเขาก็อ้าวจะทำยังไงดี ในหนังสือเล่มเนี้ยเขาจะต้องให้เลือกนะ เช่นอาจจะตามเพื่อนไปเลย หรือว่าจะกลับไปเอาของที่บ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยสนุก เด็กๆก็เลยเลือกได้นะ ก็ภาพก็สวยดีตามสไตล์ของมาริอาเน่นะ ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเลือกทางที่หนึ่งและเอ๊ะแล้วจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ละหน้ามันก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเลือกได้นะ ก็ถ้า ถ้าหากว่าเลือกตามไป เลือก อาจจะไปเจอ จะอาจทางที่หนึ่ง จะไปในป่าหรือว่าจะไปในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็นีน่าเขาก็ตามไปจนกระทั่งไปเจอเจ้าเพื่อนนะ เพื่อนที่เป็นผีเสื้อนะ ตัวเล็กๆค่ะ ก็ เขาชื่ออาร์ตค่ะ แล้วก็ตามกันไปจนกระทั่งเอาไปเจอมังกร ก็ไปผจญภัยด้วยกัน แล้วก็ปรากฏไปเจอไมโลจนได้นะ ไมโลก็แขวนอยู่ที่กิ่งกิ่งไม้ก็ช่วยลงมา ปรากฏว่าแม่หมีก็มาตามล่าลูก เออน่าจะมอง น่าจะสายตาสั้นนะ มองไม่เห็นนะว่าเนี่ยไม่ใช่ลูกหมีนะ แต่ว่าเป็นนีน่ากับไมโล แต่แม่หมีเนี่ยก็จะจับสองคนไปอาบน้ำ สองคนนี้เอ๊ะจะหนี จะยังไงดีก็ไปที่ ไปที่เหวลึกเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะกระโดดหรือจะไม่กระโดดอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็มีคนมาช่วยนะค่ะ ก็เลือกได้ โอ้ลืมเปิดให้ดูค่ะ น่ารักดีอ่ะ ก็แบบเออเด็กๆเขาก็จะสนุกกับสนุกกับทางเลือกโดยเฉพาะถ้าเด็กโตแล้วนะ อันนี้พอเอามาให้ลูกอ่านอีกครั้งตอนโตลูกก็จะตื่นเต้นว่าโอ้มันเลือกเลือกได้เหรอเนี่ย เออเดี๋ยวเราจะเลือกทางนี้ วันนี้เราจะเลือกทางนี้ อีกวันนึงเราจะเลือกอีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีอะนะ อันนี้มีคำแนะนำด้วยนะ ของคุณหมอประเสริฐนะ อ่านให้ฟังนิดนึงนะคะ การผจญภัยของนีน่าและไมโลจะช่วยให้เด็กๆเข้าใจทักษะชีวิตได้ดีขึ้น ทักษะชีวิตหมายถึงความสามารถที่จะค้นหาทางเลือกแล้วเลือกเส้นทาง จากนั้นรับผิดชอบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก่อนจะคิดยืดหยุ่นแล้วไปต่อ อือฮึ มันเป็นแบบนี้แหละ ชีวิตต้องรู้จักเลือกนะ ก็ อันนี้นะเพื่อนของเขานี่ที่ชื่ออาร์ตเป็นเจ้า เจ้าผีเสื้อตัวเล็กๆก็น่ารักดีนะ อ่านมาสนใจเรื่องมารีมาริอันเน่อ๋อในนี้เขาเขียนว่าภาษาไทยเขาเขียนมาริอานมาริอานดูบุกเกิดปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เธอจบด้านกราฟิกดีไซน์จากมหาวิทยาลัยควิเบกเมืองมอนทรีออลเริ่มเขียนและวาดภาพประกอบหนังสือครั้งแรกในปี สองพันหก ชื่อว่าลาเมอร์เป็นนิทานภาพสองสีไม่มีคำบรรยายที่เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยสุดอัศจรรย์ แล้วก็เรื่อง In Front of My House เป็นนิทานเล่มที่สองที่ซึ่งได้ตีพิมพ์ใน สิบหก ประเทศและทำให้ผลงานของมาริอานแพร่หลายในต่างประเทศนิทานของมาริอานแปลไปแล้วใน สามสิบห้า ภาษาและภาพประกอบของนิทานคุณสิงโตกับนกตัวน้อยได้รับรางวัล คุณสิงโตกับนกน้อยได้รับรางวัลด้วย ปัจจุบันมาริอานดูบุกอาศัยอยู่กับสามีและลูกสองคนที่เมืองมอนทรีออลและคาดหวังจะเขียนนิทานเรื่องราวต่อไปอีกนาน นิทานของเขาก็เนี่ยเต็มเลยเยอะมาก นะเออหมอมีเรื่องนี้นะเรื่องนี้มีละ เรื่องนี้ก็มีเรื่องนี้ก็มี เรื่องนี้แหละ นะ เออเรื่องนี้ก็มี เออเรื่องไหนอีกอ่ะ โอ้เยอะมากคือไล่ตาม <laughs> ไล่ซื้อไล่ซื้ออันไหนที่พอซื้อได้ตามหาได้ก็จะซื้อมาให้ลูกอ่านนะค่ะก็ถ้าใคร สนใจอยากอ่านก็ก็ก็ซื้อได้นะ อันนี้ก็ ค่ะ นามีบุ๊คคิตตี้ ค่ะก็ สามถึงหก ปีชวนกันอ่านตั้งคำถามชวนทำกิจกรรมหกปีขึ้นไปฝึกอ่านเองชวนกันคิดเชื่อมโยงสิ่งรอบตัว ค่ะ ก็การอ่านนิทานนี้ต้องทำทำไปนานๆนะอย่างต่อเนื่องเราถึงจะเห็นผลลัพธ์นะคะค่ะถ้าอยากมาหาหมอโอก็มาได้นะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะค่ะแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะแถวแถวเนี้ยอ่ะกดให้หน่อยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ